คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้นะฮะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะตำรวจเนี่ยเขาไปจับมือปืน
ค่ะ
ซึ่งมือปืนคนนี้ไม่ธรรมดานะฮะเนื่องจากว่าอยู่ในแบล็คลิสต์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย ที่สำคัญบ้านที่ไปกบดานอยู่ฮะโอ้โหพอไปเจอนั้นยังกับคลังแสงนะฮะอาวุธเพียบเลยครับไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะฮะ
เข้ามาเลยทุกชุดบีบเข้ามาเลยช้าแล้ว หลังเนี้ยหลังนู้นเหรอ หลังนี้ตรงไป ตรงไป โอเค
โอ้เนี่ยฮะภาพอย่างกับในหนังเลยนะคือผู้ชายคนที่ถูกจับเนี่ยนะฮะนิพนธ์ศรีชุมพวงอายุ41ปี
อืม ค่ะ ค่ะ
กบดานอยู่ที่บ้านพักในสวนยางในพื้นที่อำเภอบางขันนครศรีธรรมราชนะครับ
อืม
และอย่างที่ผมได้บอกไปในช่วงต้นว่านายนิพนธ์คนนี้เนี่ยนะฮะอยู่ในบัญชีดำของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะเป็นมือปืนรับจ้างลำดับที่186คดีเพียบตำรวจเนี่ยนะครับตรวจค้นในบ้านพักก็ตกใจเลยฮะนึกว่าคลังเก็บอาวุธนะครับเนื่องจากว่าไปเจออาวุธสงครามจำนวนมากนอกจากอาวุธสงครามแล้วเจอยาบ้าเปียกน้ำด้วยนะฮะ200 กรัมโดยประมาณ
ค่ะ
มีปืนพกสั้น1 กระบอกนะฮะกระสุนปืน.45เนี่ย27
อืม
นัดนะครับมีอาวุธสงครามเป็นไรเฟิลสั้นนะครับ1 กระบอกนะครับโอ้โหแล้วก็มีกระสุนอีก21
โอ้โฮ ค่ะ
นัดลูกซองยาวนะครับปืนลูกกรดอะไรต่างๆโอ้โหเยอะแยะมากมาย
เขาบอกเป็นเหมือนเป็นคลังแสงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นคลังเก็บอาวุธอะไรแบบนั้นเลยเนี่ยนะฮะส่วนคนที่เป็นเจ้าของอาวุธที่ถูกจับเนี่ยนะครับประวัติโชกโชนนะ6หมายจับเคยก่อเหตุฆ่าคนเป็นข่าวมาแล้วที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเมื่อปี
อืม
60 นี่ก็ผ่านมาหลาย6 ปีแล้วนะฮะครั้งนั้นเนี่ยนายจ้างของนายนิพนธ์กับผู้ตายนั้นก็มีปัญหาขัดแย้งเรื่องเงินกู้นอกระบบและธุรกิจมืดฮะก็เลยว่าจ้างนายนิพนธ์มือปืนคนนี้แหละ 200,000 พร้อมทีมงาน3คน บุกยิงถล่มหัวหน้าฝ่ายผลิตนะฮะโรงงานที่หาดใหญ่แล้วก็เสียชีวิตคาบ้านพักนะฮะหลังจากนั้นก็หลบหนีจับได้แล้วบางส่วนแต่ว่ายังจับไม่ได้อีกบางคนหนึ่งในนั้นที่ยังจับไม่ได้คือนายนิพนธ์หลังจากนั้นก็เลยต้องส่งไปที่สภ.
อืม ค่ะ อืม อืม
สะเดา
ค่ะ
นะซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุ นะครับก็ ในที่สุดก็จับได้แต่โหดูอาวุธเนี่ยมหาศาลนะแถมมียาบ้าด้วยนะฮะ
ค่ะ นี่แหละค่ะก็ผู้ต้องหารายสำคัญนะคะที่ตำรวจตามตัวมาแต่สุดท้ายก็รวบตัวได้ในที่สุดค่ะ
ครับ ครับ
วันนี้